สวัสดีครับ คำถามและคำตอบครั้งที่ ห้าสิบสาม P-value ของ Wald test คืออะไรในการถดถอยโลจิสติก ผมขอแนะนำคลิปที่เกี่ยวข้องให้ท่านได้รับชมก็คือ Logistic Regression หรือการถดถอยโลจิสติก คำถามจากท่านผู้ชมคลิปนะครับ ถามมาว่า กำลังศึกษาเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์อยู่นะครับ แล้วก็อ่านงานการวิเคราะห์ถดถอยโลจิสติก ในตารางความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรตรงค่า p-value เขาระบุว่า p-value เท่ากับ p-value จาก Wald test หมายถึงอะไรครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ค่า sig ในตาราง S P S S หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางถดถอยโลจิสติกนะครับ หรือ Output นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็น สรุปเกี่ยวกับตัวอย่างที่ใช้ การกำหนดโค้ด การกำหนด reference หรือตัวอ้างอิง ส่วนต่อมาก็จะเป็นการทดสอบนะครับ ในกรณีที่ไม่มีตัวแปรอิสระในสมการ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นการแสดงถึงตัวโมเดลนะครับ มีระดับนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่ และในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการแสดงของ variable ใน equation นะครับ หรือตัวแปรในสมการ ซึ่งก็เป็นที่มาของคำถามนะครับว่า P-value ของ Wald test คืออะไรนะครับ ในบทความหรืองานวิจัยบางครั้งอาจจะเขียนว่าเป็น P-value ของ Wald test นะครับ นักวิจัยอาจจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการวิเคราะห์ที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดเราใช้ S P S S นะครับ P-value ของ Wald test ก็คือ significant นะครับ ในคอลัมน์นี้นะครับ ซึ่ง ในการที่จะ ดู significant นะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบค่า Wald test นะครับ ที่ได้กับ degree of freedom นะครับ จากนั้นก็จะระบุได้ว่า ตัวแปรนั้นนะครับ มีระดับนัยสำคัญทางสถิติหรือไม่นะครับ ดังนั้นที่สงสัยก็ถูกต้องครับ P-value ของ Wald test ก็คือคอลัมน์ significant นั่นเอง ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ต้องการติดตามกรุณากด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ